สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับเนาะ ตอนนี้แอดก็มาอยู่วัดปูหาเจ็ดแปดเลขปูหาเจ็ดแปดหมู่บ้านนี่ก็ เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะเราก็มาตามกันต่อเลยเนาะครับ ตามกันต่องวดเลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางทีมงานด้วยพี่น้องเด้อ ให้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ
ขายยา
เอาละกลับเอาละเลขมาหลายหาง อืม เออเออเออ เอาจังทันละ เจริญพรเจริญพร นี่ว่าหันเลขตารางมาแต่สงขลาหันในบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
ปูก็เลยตัดเอา
โอ้ออกตกกลับเนาะครับ
ตัดออกแล้วมันก็เหลือเลขซ้ำนี่
เรียกเลขสามคูสามตัวเรียกเลขสามตัว
เออ บ่เกี่ยวกับอันนี้คือตัดเอาแต่บน
อืมครับ ครับ
มันเข้าทั้งบนทั้งล่างเห็นบ่เลขตารางปูตัดบนบัดนี้
โอ้เข่าทั้งหมดทั้งรางปูตัดบน
เออตัดบน
โอ้ตัดสี่กับหกบน
บนไม่มีหกบนไม่มีสี่บนไม่มีสาม
อืมครับ
เหลือทำนี่ มันก็เลยออกแปดเก้า
โอ้ยปูตัดปูตัดบนรางสี่กับหกคือตัดแม่นเลย
แปดเก้า เอานี่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมหลักฐานของปู
ปูคือ ปูคือตัดแม่นเลย
หายเจ็ดแปดให้วิ่งเก้า นะปูให้เก้าแปดแต่ออกตกกลับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม แปดเก้าเก้าแปดตัวตัวของปูเน้นคือเก้าหกแต่มันออกเก้าแปดปูให้วิ่งเก้า
เออ วงกลมให้ก็
อ่ามาเก้าแล้ววงกลมวงกลมตัวนี้เนาะปูเนาะ
เออ
แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวรองออกตัวกลับพี่น้องที่
เด่นเออ บาในโค้งสุดท้ายนั่นมานั่นก่อนเลขออกมือหนึ่งเลขซ่อง
ก็ซึ่ง
เลขซ่องซ่องละหมื่นจากนนทบุรีหัวจักว่านนทบุรีแล้วก็พ่อ
ครับผม
เว้าหลายบ่ได้
ครับ
ครับ
เออนนทบุรีก็รู้จักแล้วว่าอยู่ไส อยู่นนทบุรี
<laughs>
มาแต่อยู่นนทบุรี
เออเออ ถูกก่อนจ่ายที่หลังอันนี้
ครับผม
โอ้
ถือเท่ากันจะเอาเงิน
โอ้เลข
คันบ่ถือว่าเอาเด้
ครับเลขเขาค่อยจ่าย
เออ มันก็ถือแล้วบัดนี้
ครับมันถือกัน
มันต้องให้เขาดอกบัด
อ๋อครับต้องได้จ่ายตัวนี้
ปูจะเก็บไว้ได้เนี่ย
นั่นล่ะ
ปูต้องมาทิมนี่
มันเบิดแล้วก็ได้ไปซื้อใหม่อยู่
ว่าผมจะไปซื้อแล้วมาเติมเอา
อ๋อ
อันนี้ผมเอาได้นี่ผมเอา
เออเออเออ อันนี้เอาล่างไปก่อนเด้อ
โอ้ครับผม
รอบนสรุปบนเลขซ่องก่อนหวยออกมือหนึ่ง เอาล่างไปก่อน
ครับ
นั่น
อันนี้ดินดับ ว่าหันดับอยู่เด้ สิบหางนั่น
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งดับอยู่เนาะปู
<laughs> อยู่
ครับผม
เห็นบ่ เก่าตัวเดียว
นี่เลขดับ
เออ มาเหลือ ล่างวิ่งเก้า เก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าแปด
นะครับผม
อันนี้ เอฟ ซี ถ้าอยากร่วมบุญช่วยปูก็
โอ้ครับครับครับปู
อ่าอยู่ในนี้ละบัญชีก็ได้ อ่าปูก็เอามาซองละหมื่น
ครับ
ครับผม
ก็ถือก็มีน้ำใจให้เขาเพราะว่าเลขมันบ่หลายหาง
ครับผม
ดับบนล่างเนาะเนาะบนล่าง
ระดับบนล่าง
ครับโอ้นี่เลขดับบนล่างครับ เอฟ ซี
งวดวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งธันวา
เออว่ามันหยิบมาถึงแล้วนี่ก็ได้
นี่ครับฟังของไทย
นี่ว่าหัน
ของปู
ปูกับว่าเก้าแปดเนี่ยมั้
ครับผม
เออ เรียกขันน้ำมนต์
นี่เรียกคือขันน้ำมนต์ของปู
เต็มเต็มเลยล่ะนี่
ครับผม
ตัวนี้เป็นเลขสี่เป็นเลขสองบาทเนี่ยตัวนี้เก้ากับหกตัวเดียวกันทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ครับผม
อืม
เอาอันนี้เลขเจ็ดนี่นี่ปูนี่
เจ็ด
ปูตัดแล้วเจ็ดกับหนึ่ง
อืม
ปูตัดทิมแล้วนี่
อืม
ว่ามี
เนี่ยเจ็ด
อ่า
แปดเก้าเนี่ย
อ่า
อ๋อ
ออกเจ็ดแปดเก้าเลยเจ็ดมันบ้าอีหลีเนาะหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดครั้งละมันไปเรียนหนึ่งเจ็ดแปดเก้าโอ้สามตัวบนสอง
เออ
ล่างอย่างเดียว
ตัวล่างอีกมานี่โอ้ย
แม่น
มันจะว่า
เอาซี่ครับผมแคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องปูให้ล่างมาก่อน
นี่ละเลขที่ว่า นี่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 อันว่าหันมานะเห็นบ่นี่ละเลขเลขซ่อง เลขซ่องละหมื่นนะ
ล่าง
ครับผม
โค้งทุดท้ายหวยซองละหมื่นจากนนทบุรี
ล่าง
วิ่งบนเก้ากับแปดกอดข้อกันว่าเลย
ครับผม
กอดข้อกันลองซอง นี่นี่ล่ะ
เอาเบิ่งเด็กล่าง
ล่างวิ่งเก้า
เอฟซี เอฟซีอยากได้ก็ล่อเอา
เอาล่าง
ครับผมรอโค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะ
เนี่ยละ ล่อโค้งสุดท้าย
ครับผมโค้งสุดท้าย
ก่อนหวยออกหนึ่งวันประมาณเที่ยง
เอาล่าง เอาล่างไปก่อนนะพี่น้องเด้อ
ครับผม
อ่า
ล่างไปก่อน ล่างไปก่อน
ได้เลขซองมา เพิ่นบ่เอาแพง
ครับผม
ก็เห็นใจซุ่มบ่มีเพิ่นบอก อันนี้มันคนรู้จักกันคนคนอยู่บ้านนี่ล่ะ
ครับผม
ไปเฮ็ดงานอยู่นนทบุรีเพิ่นมีหมู่อีกอยู่ เพิ่นมีหมู่อยู่น้ำ
เก้า เจ็ด
เพิ่นมีหมู่อยู่น้ำอยู่ในน้ำพุ่น
ครับอยู่ในน้ำครับผม
เริ่มมาให้ปู่
เก้า ห้า
เอาครับพี่อีฟที่ครับผมแคปหน้าจอไว้แล้วปูไหล่างมาก่อนส่วนเด็กดับหัน เด็กดับชุดดับบนล่างนะครับตามนี้พี่น้องครับที่ครับกับแคปหน้าจอไว้แต่ว่าปูไหมา
เหลือทำนั่นล่ะ
ล่างก่อน วิ่งเก้านะครับพี่น้องล่างวิ่งเก้าเม็ดเดียวอ่าพี่น้องจับคู่กัน็
ก ว่าง่ายๆก็คืออย่าประมาทเด้อ ให้กลับเอาแน่
ครับผมไปกลับเนาะปูเนาะ
เออไปกลับ
ไปกลับ
ไปกลับผม
นำแน่อย่าประมาทมันค้าขาย บ้านนี้เรียกมันเด่นบ้านนี่ เด่นหยังบ้านนี่
เด่นเก้าห้า กับเก้าแปด
อันอีกแล้ว
นะครับ อันนี้เด้อปู
เก้าห้าเก้าแปด
เอาแม่กันว่าอัน อันทุกงวดเลขตัวนี้มันวะ
ครับผม อ่ะครับผม
นี่มาเบิ่งของแท้พี่บ้านนี่
เก้าแปด
ของแท้
โอ้ของแท้
เห็นบ่
วันพฤหัส สองสี่แปด
มาบ่
มาสองตัว
มาหันได้นี่
ครับผม มาสองตัว
มานี่สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่บ่ไปน้ำกันเด้
ครับผม
ไปร่างละโต
ไปย่างกับตัว
บานนี่ก็มันก็ไปหกมาหาสี่
ครับผม
แปดมันไปเก้าเห็นบ่สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่บานนี่สิบสองเก้าเนี่ยบานนี่เป็นร้อยแปด อ่าบานนี่ คันอันนี้ก็เคยว่าไปฟังเลขกำลังวันทางนี้มันโดดใส่ทางนี้เห็นบ่
ครับผม
มันนี่เก้าแปดเก้าห้าเก้าหกบ่ได้เหลือเท่านี้เก้าเจ็ดบ่บ่เด่นเด้อ
ครับผม
บานนี้กำลังวันนี่มันพูดเห็นบ่คะนี่ ออก เก้าแปดเออออกแปดเก้านี่แปดเก้าแล้วก็ หกสี่
สี่ครับผม
เมื่ออันเบิดบานนี้วันพฤหัสบานนี้ เก้าห้า เก้าแปด เก้าเจ็ดอยู่นี่หมดอีก
ครับผม <laughs> ครับอยู่
นี่คือคาดออกมาจากนี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้วันนี้ออกพ
<coughs> วันพฤหัส
พฤหัสเนาะ
ออกวันพฤหัส
ห้าหกแปดหกบ่มีเหลือหาก็แปดสิมาติดเก้า
ห้าหก ห้าหกแปด
ครับผม
โอ้ครับ
สิบสองเก้าเป็นร้อยแปดอีกมีแปดอีกว่าหันสิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่แปดกับสี่พอไปน้ำกันไปเท่าละทาง
ครับ ครับผม ครับผม
เห็นว่านั่น นี่ดิแปดกับสี่ ไปคนละทางเอาไปคูณ มันนี่สิบสองเก้าเป็นร้อยแปด ขันแปดมากขันกำลังวันระวังทั้งเทียมมันก็ไปนี่สองตัวนี่ไปตัวหนึ่ง
ครับผม
เก้าห้าเก้าแปดเก้าเจ็ดบ่มี
อืม
เด่นสองหาง <coughs> อยู่นี่บ่มี วันพฤหัสบ่มันนี่
ครับวันพฤหัส
มี มีเก้าห้า เก้าแปดเก้าเจ็ดสามหางแต่ว่ามันเด่นสองหาง
ครับผม ครับ
อยู่ในนี่มันบ่มีเจ็ดนี่ บ้านนี้ วัน ออกวันที่สิบหกว่าหันวันพุธ นี่ดิไปน้ำกันลองจองกอดข้อกันเลยนี่
ครับผม
กอดข้อกันถ้านี่มีหยังละบ้านนี้ <coughs> มีสองมีสี่มีแปด โดดใส่หก สี่ <laughs> โดดใส่
อืม
<laughs> วันนี้วันพฤหัสที่หนึ่ง ห้าสามแปดสามโมมีเหลือหาก็แปด ท่านี้ก็หาก็แปดล้านมันเด่นหาก็แปดได้บัตรเจ็ดบ่มี
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเด่นสองหาง
เก้าห้ากับเก้าแปด
อ่า
อ่าเออเดี๋ยว
ครับผม
เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะ
เก้าหาน่ะสิงามกว่าหมู่
นั่นนะ เอา อันนี้เลขดับบนล่างพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
นี่บ่ดีเลขตัวเก่านี่มาขาคน
ครับผม
<laughs>
อ๋อ
บ้านสวนเก้าแปดก็เว้าอยู่เนาะเก้าแปด
มันตัวใหญ่
ครับผม
ก็เว้าอยู่มื้อนั้นว่าเลขมันจะออกเก้าแปด
เอา พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
ครับ
เออเลขออกอยู่ของเจ้าเด้อ
ล่างอย่างเดียว
ครับ
ล่างอย่างเดียวเก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าแปด สามคู่สามหาง เน้นเก้าหาเก้าแปด อันนี้เลขดับบนล่าง เลขเลขดับบนล่าง
ครับ อ่ะดับผลล่าง
โอ้
ตั้ง
คือโอ้ยฉันเนาะบัด
เจ้ามือมันสิย่านค่อยบ่
บ่อันนี้โอ้ยจับคู่ไปเมื่อเช้านี่บ่
โอ้
แต่ยังบ่ลงหรอกอ๋อเอาไปอวยทั้งพุ่นบาดนี่
เอา
คือโอ้ยเนาะบัดนี้
เอามา
<laughs> เวียด
เอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับ เอฟ ซี เลขดับบนล่างนี่ครับ
งวดที่แล้วเอ้า
ย่านก็ย่านข้างย่านแน่เว้ยอั้นหมดไหม
แต่คือว่าก็โอ้สี่หกสี่หกเขาเลขแล้วเนาะ
ครับ
เขาเลขขันน้ำมนต์
เยขันน้ำมนต์
เอาอันนี้ก็แคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อปูไห่ตองงวด
สี่หกขันน้ำมนต์
เอ้ยอย่ามาย่านบ่ปูหาเจ็ดแปดบ่มี
นะครับเนาะปูห้าเจ็ดแปด ล่างวิ่งเก้าตัวเดียว
ผิดมีไผเอง
<laughs>
เก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าแปด
ยังมาย่านเนาะ
เน้นเก้าห้าเก้าแปดครับ
ให้เจ้ามือ
เอฟ ซี
ขายให้ลูกค้าเต็มๆรถ
ครับ
อย่าย่านเนาะ
ปู่ห้าเจ็ดแปดให้ต่องวดมาแล้วล่างอย่างเดียว
ปูกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะปูเนาะ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อย่าย่านเถอะเนาะ
จังไดก็เออมันบ่มีผิดมีภัยกับผู้ใดดอกเออให้เขาเจ้าซื้อเต็มๆซะ
ให้เพชรคนเดิมนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับ